哎，我不信，你应该给我看看。
来，表演声。
วันนี้เรามีเรื่องแซ่บๆ ที่ทำเอาโลกโซเชียลไทยเดือดพล่านมาเมาให้ฟังค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เฉาเทียนไค พระเอกหนุ่มหุ่นล่ำวัย สามสิบหก ปีที่กำลังมาแรงสุดๆ ในวงการมินิซีรีส์จีนแนวตั้ง จู่ๆ ก็พูดประโยคเดียวทำเอาแฟนคลับไทยประกาศแบนผลงานกันยกใหญ่ทันที เรื่องมันคืออะไร สรุปง่ายๆเลยคือพ่อคุณบอกว่าไม่กล้ามาเที่ยวประเทศไทยเลย กลัวถูกจับไปขายที่นั่น คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ ตอนที่เฉาเทียนไคกำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ บนแพลตฟอร์มโดยีน หรือที่เราเรียกกันว่า TikTok จีนนี่แหละ ระหว่างที่เขากำลังแต่งหน้าทำผมเพื่อถ่ายทำซีรีส์นี่แหละ พอมีบทสนทนาที่พาดพิงถึงประเทศไทย พระเอกคนดังก็หลุดประโยคเด็ดนี้ออกมา โดยเขาให้เหตุผลเสริมด้วยนะ ว่าที่เขาไม่กล้ามาเนี่ย เพราะเขาเป็นคนที่ไม่รอบคอบและเชื่อคนง่าย แถมยังบอกติดตลกว่าตัวเองเป็นพวกออกจากบ้านไม่ค่อยพกสมอง ถ้ามีใครมาบอกว่านี่ขนมสำหรับคุณนะ เขาก็จะตามเข้าไปง่ายๆเลย น่าจะถูกลักพาตัวได้ง่ายมาก ฟังผิวเผินอาจจะดูเหมือนการแซวตัวเอง แต่สำหรับแฟนคลับไทยที่ได้ยินแล้วนี่ ไม่ตลกเลยค่ะ ชาวเน็ตไทยมองว่าคำพูดนี้มันไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง มันคือการด้อยค่าประเทศไทย หรือตัดสินประเทศเราในเชิงลบ ด้วยการใช้ข่าวลือหรือทัศนคติที่คับแคบ ทั้งนี้เจ้าตัวก็ยังไม่เคยมาสัมผัสด้วยตัวเองด้วยซ้ำ ก็คิดดูนะ เฉาเทียนไคเป็นนักแสดงที่มีผู้ติดตามในโดยินกว่า สองแสน คน มีผลงานดังๆ อย่าง รักข้ามเส้นคุณเลขา การพูดในพื้นที่สาธารณะแบบนี้มันกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศโดยไม่จำเป็นเลย ทันทีที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปบนโซเชียลไทยก็เกิดกระแสทัวร์ลงหนักมาก แฟนๆ ไทยที่เคยชื่นชอบผลงานของเขานี่ผิดหวังสุดๆ คอมเมนต์สนั่นทั้งใน Facebook TikTok รวมถึงช่องทางโดยินของเขาเองเพื่อแสดงความไม่พอใจ หลายคนประกาศทันทีว่าขอเลิกติดตามและแบนผลงานของเขาถาวร ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่แฟนๆ ชาวไทยเท่านั้นนะ แต่ชาวเน็ตบนโดยินบางส่วนก็ออกมาตำหนิคำพูดของเขาเหมือนกัน เพราะทำให้สถานการณ์มันดูแย่ลงไปอีก ที่น่าสนใจคือแฟนคลับไทยยังมีการเปรียบเทียบด้วยนะ ว่าในขณะที่ซูเปอร์สตาร์จีนระดับแถวหน้าหลายคนอย่างพวกที่เราคุ้นเคยกันดี ต่างก็เดินทางมาเที่ยว พักผ่อนหรือรับงานอีเวนต์ในไทยกันอย่างสบายๆดีแหละ แต่ทำไมเฉาเทียนไคถึงมีความคิดแบบนี้คำพูดของเขาจึงถูกมองว่าเป็นการเหยียดหยามประเทศเราไปโดยปริยาย ตอนนี้ดราม่าก็ยังคงระอุอยู่เลยค่ะ และทุกคนก็ต่างก็กำลังจับตาดูว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยคำขอโทษ หรือคำชี้แจงจากเจ้าตัวหรือไม่ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวของคนดังที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ สามารถจุดชนวนความไม่พอใจ และทำให้เกิดการแบนผลงานได้เร็วขนาดไหน มันแสดงให้เห็นว่าแฟนคลับไทยเราก็รักและหวงแหนภาพลักษณ์ของประเทศมากแค่ไหนจริง ๆ ค่ะ มาค่ะ ได้เวลาเมาส์ต่อแล้ว เพื่อนๆที่ดูอยู่คิดว่ายังไงคะคำพูดของเฉาเทียนไคถือเป็นการด้อยค่าประเทศไทยเกินไปไหม หรือเป็นแค่การพูดเล่นที่ขาดความยั้งคิดเท่านั้น แล้วใครที่เคยเป็นแฟนคลับเขาประกาศแบนผลงานแล้วหรือยัง คอมเมนต์บอกเราหน่อยค่ะ ว่าดราม่านี้ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องแซ่บๆแบบนี้อีก ไปนะคะ บ๊ายบาย